สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
วันนี้สาวอุ้มนะคะ ใส่ชุดคุณนาย คุณหนู นั่งหากินหญ้า หากินหญ้าค่ะ คุณ ตังครับ
โอ๊ย
<laughs> ท้อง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 เป็นอย่างไรเอ้ยท้องเป็นอย่างท้องสัก ฮะท้องสักเหรอ เออ ท้องเป็นอย่าง
น้องมานี่ บังมานี่
เซ็กซี่มากเลยนะคะ ชุด
ใส่ชุดให้หยัง
แต่งตัวสวย
ใส่ชุดให้หยัง
ๆฮะ
ใส่ชุดหยังมีงานเหรอ
ใส่ชุดกินหญ้าซื่อๆนี่ล่ะ
อ๋องานชิ้นงาน
แต่งตัวงามๆเลาะบ้านแบงสั่นเหรอ เอ้ยท้องท้องท้อง <laughs> ไอ ท้อง ท้องมวนไหลเยอะๆตังแล้วก็ ตังไปใส่บ่ได้ต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงพี่อุ้ม
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
<laughs> อ่ะเด้อมาเด้อ มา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  มาพี่พี่มาหาตังเร็วตังตัง ตัง ตัง หากินเปียกเขาพูดแห้งนะ ไปผุนไปหาเล่มหมองผุนเมืองผุนอย่างผุน ฮะ
อุ้ยหักปอกเลย
เขาพูดแห้ง
มันโยนถิ่มเลยก็ไปเอามากิน
คุณนาย คุณนายมันนี่เลี้ยงอันต้องอยู่บ้านเฝ้าพี่อุ้ม ไปทางใดบ่ได้
แม่ว่าจะบ่เฮ็ดหรอ
บ่ ถ้ามีตัวประกันพี่อ้ายก็บ่เป็นหยัง แม่นบ่
อุ้ยเขายืนใกล้กันนำแหละ
อ่าเขาก็ให้อยู่ใกล้กัน
แม่นมันก็ตัวประกอบนิดนึง
เออ เออตัวประกอบ <laughs> ท่านั่ง ตังท่าตังนั่งไหม ยังไปตำเมื่อยแท้ เมื่อยบ่ ต้องอยู่บ้านดูแลพี่อุ้ม ไปทางไหนบ่ได้
เออ
แต่งตัวสวยๆนะคะอยู่บ้านค่ะลูกสาวงาม
ตกยากกิน
อ่า ลูกสาวงามให้อยู่บ้านเฝ้าบ้านแม่สีเลื่อน
ออกจากบ้านบ่ได้ผิวดำ
อ่าย่านผิวดำ
อ่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่มาพี่ โอม
มาไปอย่าไปมามา
มามามา
ตังป้าป้าป้าตัง
เออพุ่น
ตังเอ้ยป้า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 ไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ
โอ้ยไปเก็บเปียกข้าวโพดแห้งไม้
ไปกันเถอะตังไปกันเถอะ ตังไปกันเถอะ
<laughs>
เออ
บ่หูอยู่ ยางวนซ้ายวนขวาอยู่ หญ้างาม กินหญ้าก่อนเออเออท่าดึง เออ ท่าดึงหญ้าแม่
ต้องอยากเล่นแล้ว
อยากเล่น อยากเล่นกับตัง โอ้ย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 
ตังสิเอวหัก
สินอนเต็งเขานี่แหล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล ผู้สาว โอ้โอ้โอ้ โอ้จุกด่าเขาอีก
มีกระเป๋าหน่อยเด้อค่ะ กระเป๋าหน่อย เตรียมพร้อม
เขาจะทับเอา
โอ้ยบู บูคักเลยค่ะพี่น้อง คุณหนูไฮโซนะคะ บู เบิ่งบูเพิ่น บูบักอย่างไง
เอาไม่ออก มันเอาไม่ออก มันเอาไม่ออก มันเอาไม่ออก
มันนี่มีแบบ
เอาไม่ออกแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
กินดีๆอย่าดิ้น
เอาไม่ออกเลย เอาไม่ออก
คุณหนูกินแล้วนอนนอนแล้วกิน
ถ้าพุ่นสิรับเราพุ่น เออ โอ้ มันคำใหญ่แท้ ฮะ เออ
เออเสียบนี่ เอา แค่มาละ
ท้องกระวนมาหาตังอยู่อยากหยอกเขา
บุญไปกินหญ้าต่ออ่ะ
ไปทางไหนท้องสิมาส่วนกันไปใส่ ฮะ
แน่แน่
เอา สิเฮ็ดหยังอยากนอน ไม่อยากนั่ง
มันสิเปื้อนสิเปื้อน มันสิเปื้อนลุกขึ้นอุ้ย
อุ้ยน่ารักจัง
<laughs> อยากนั่งเนาะ อยากนั่ง อยากนั่งกับตัง กับพี่อ้าย โอ้ยโอ้ย
ชุดที่เปื้อน
โนนา ห่อเด้อ
<laughs> เออ ไปหยังนั่น ท้อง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  เออไปเออไปเอา
ป้าป้าป้ามี
ตังตังไปตังตังไปไปตัง
ไปตังตังตัง
เด้อเด้อเด้อตังเอ้ยตัง
ตังตัง
มาพี่มาพี่
เดี๋ยวไปถูหลังมาว่ะ
ไปตัง
ตังป้าป้าป้า
ลุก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 
ลุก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  ลุก ลุกตังตังนี่กว่า
สิน้ำตังแล้วหาแม่ผุนไปหาแม่เร็ว
แม่แม่เบิ้งเบิ้งที่สวยแท้
คืองามแท้ลูกสาวผู้ใดคืองามแท้
ถอยถอยปากเลย
<laughs> มุนแล้ว มุนแล้วมุนแล้วป้ากล้วย
เขาไปช้อปปิ้ง จะไปซื้อปลากล้วยกิน เนาะแล้วลองบุ
หญ้าเอาหญ้า
โอ้ย
ไปก็ติดตัวเดียว
พี่ไอ้กอดเบิ้งกล้ากอดบ่ เอาจะเป็นหยังปะนั่นอะไรแล้วกอดได้แล้วกอดเบิ้ง
ใส่ตังมานี่ มานี่
แต่อยากไปหาเพื่อนแล้ว
โอ้ยแม่ฟังใช้หมองนอนหรอ
มาสิ ออกมาสิไอ้
มา
ดึงมาดึงมา ไม่ต้อง
กันโน
กินของเก่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปใส่ ไปใส่ไปใส่สิเข้าบ้าน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ